ตอนนี้มาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ Jump to pia แกพร้อมไหมครับ ไปคนเดียวเลยนะครับ ไปเลยครับ ไหวไหม ไปเลย อาทิมมาเลย up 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 level แล้วกระโดดจ้ำลงเลยดูจ้ำหนึ่งหนึ่งหนึ่ง รุนแรงจังเลย ตอนนี้มาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ Jump to pia เหมือนซูโทเปียไหม ไปเล่นดิไป เล่นอันไหนครับ เด็กเล็กอันนู้นไปเลย ไปด้วยไปดูหนูไง นี่อันเล็กอันเล็กเด็กเล็กเนี่ยเด็ก ไปเลยลุยเลย สไลเดอร์เลยแกงสไลเดอร์เลยโอ้โห โอ้โหถล่มสไลเดอร์หน่อยโอ้ยแกงนี่ ครับ โอ้ระวังระวัง ไปเลยครับ ครับ ไปดิกลัวเปล่า โว้ ลองดูสิแกง ไปเลย ดูดิน้อง <laughs> เอ้านอนทำไมล่ะ ไปเลยขึ้นไปเลย จะถึงแล้วน่ะ นิดเดียว เอาไปแกงเร็วแกง โอ้ ใกล้ถึงแล้ว โอ้โห ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปเล่นอื่นไหม ฮะ
เจ้ามีนา
เหรอ
เจ้าพ่อแม่มีนาแล้วล่ะ
ไปเร็วไปเร็วอันนี้กัน
หนูหามีนาอยู่อ่ะ
มาเร็วแกง ไปเลย ไปตามเจ้ไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ระวังระวัง มาแล้วใครจะพร้อมกันบ้าง
เล่นไม่ได้มีคนนั่งขวา
มานี่มาฝั่งนี้เร็วแจงมาฝั่งนี้
โอเค ฝั่งนี้เหรอ
ชุบ
เอาใครเข้ามาเนี่ย ฝั่งนี้เหรอ เอาฝั่งนี้เหรอ
ได้ มาจับมือพร้อมกัน พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
กลัวเปล่า ไปแล้วนะ หนึ่ง สอง โอ้โหอย่างแรง โอ้สูงมากอันนี้สูงมากเลยแกง สูงมากเลย ป๋าเลย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาอันไหนดีครับ
เอานี้ดีกว่า อันนี้
ลองก่อนลองก่อน ป๋าลงไปก่อนได้ไหม
ได้
ป๋าลงไปก่อนแล้วป๋าจะถ่ายแกงนะ แกงตามมานะ
นะครับ
โอเคไหม
ป๊าป๊าจับมือหนูนะ ไปเลย ลูกบอลไปแล้ว เร็วเร็ว ก็ถึงลูกบอลแล้ว
แกงพร้อมไหมครับ
พอแล้ว
ไปคนเดียวเลยนะครับ ไปเลยครับ ไหวไหม เร็ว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  ป๋าลงก่อนนะ ไปเลย อาทิ่มมาเลย พร้อมยังหนึ่งสองไป ครับ อ้าวพี่พี่ ขึ้นเลย ครับ เดี๋ยวรอก่อนใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ไปเลยลงนะ ป๊าป๊าพร้อมกันนี่นะ
พร้อมกันไหม
พร้อมแล้ว
อ่ะหนึ่งสอง
ไปเลย
มากี่ฐานแล้วมีนาเล่นมากี่ฐานแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
ครบหมดแล้วเหรอคะ
มันบางอันไม่มีทางขึ้นให้ใช่เขาก็ต้องทำท่ายาก
ต้องปีนเอง อันนั้นได้วิ่งขึ้นถึงไหม
ไม่ถึงค่ะปลาหอบกันเลยทีเดียว
ปาไม่เล่น กลัวเขินเด็ก
เหมือนพี่สาวอุ้ย มาเล่นน้ำแกงหล่อไหม อันนี้คะน้ำแกงหล่อไหม
เอื้อ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ตอนนี้คือ up up level แล้วกระโดดจ้ำลงเลยดูจ้ำดึงดึง รุนแรงจังเลยพ่อหนู ทำไมหนูรุนแรงจังเลยครับ
สวัสดีครับผมหนูชาลาเดอร์อาโบแลครับ
วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
เล่นอะไรไปเยอะหรือยังครับ
น่าไปทุกคันเลยครับ
โอ้สนุกมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวน้ำแกงจะพาไปดูใช่ไหมครับ
เออวันหนูถ่ายรูปอ่าเล่นกัน
โอเคครับ
ป้าป้าหนูหนู
ไป
ป้าป้าเล่นจรวดนะ หนูถ่ายรูปให้ป้าป้า ป้าไปเลย หนูถ่ายรูป นี่เขาไปเลยด้วยนะครับ วันนี้ติ
ไปเลยครับ
เหมือนว่ากี้เหรอ
ไปเลยครับ
เหมือนว่ากี้เลยเหรอ
ได้ครับลุย
นะครับ เย้ไปเลยครับ
โอ้
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สไลเดอร์ครับ
อยู่ให้อยู่ให้เป็นไรเหรอครับ
ไปเลยครับลุยต่อครับ
ไปไกล ไป ยิบเลย
ไปถ่าย ตัวเองนี่ ไปเลยครับ ไปเองครับโอเก่งมากครับ
มาครับ นี่ มาครับ มาเลยไม่เอาไม่เอาไม่คนอยู่
ไปเลย
ไปครับ มาเลย
ไปครับ
มาเลย มาครับ แม่ป๊าเป็น
วันนี้ลื่นอ่ะสนุก
นะครับหนูไม่เห็นป๊าป๊า
นี่หนูทหารงี้ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่
เซ็นทรัล
อยู่ที่ ฮาร์เบอร์เลนใช่ไหม
ไม่ใช่ฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัล Jump to pia
อ่า
เอาไป
ป๊าป๊าตามแล้วแกป๊าป๊าตามหนูนะ
โอเค
มา เอาครับ
ไปครับ
ป๊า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 
ไปครับ
ป๊าป๊าลัง
ไปครับผม
มาเลย
ไปครับ
นี่ ตอนนี้ตอนเรือจะลงแล้วครับ เนี่ย นี่ ตอนเรือเริ่ม มาเลย เลยครับ
หนูทำอย่างนี้อย่างนี้ถูกแล้วลูกเออ
นี่ครับ
ไปเลย
เอาไปเลยนะครับ ไปไป